Society
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ กับก๊อฟวันนี้ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับดีเจเพียววี่นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะสวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะฮะ
<laughs> วันนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าอีกแล้วใช่ไหมครับ
มาตัวเปล่าครับ <laughs> เงินเงินทองเนี่ยแทบไม่ไม่เหลืออยู่แล้วนะฮะ
เออเดี๋ยว
มาตัวเปล่าทุกวันนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งต้นเดือนเองนะฮะ
โอ้ยเอามาม่าห่อมาม่าไปกินที่ทำงานนะฮะช่วงนี้เออสภาพสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าขัดสนมากๆเลยนะฮะ
เออ เออ อ๋อ คือจะเปลี่ยนใหม่เอาเงินไปใช้ต้นอ่าปลายเดือน
ไม่ครับไม่มีทั้งต้นเดือนไม่มีทั้งปลายเดือนตอนนี้พยายามหาสาวใหญ่วัยยี่สิบเจ็ดมาดูแลอยู่นะฮะเออจะได้ไม่เป็นภาระ
ครับ อือฮะ โอ้
กับตัวเองนะฮะ
โอ้โห <laughs> จะไปเกาะเขากินว่างั้นนะฮะ
ถูกต้องฮะเป็น อะไรที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องถนัดนะฮะอืมนะ
ครับ เออเกาะเกาะเขากินเรียกว่าเป็นปรสิต
ครับผมแถวบ้านเขาเรียกฉายาเพียววี่พิมพ์นะฮะหรือแปลเป็นไทยว่าเพียววี่แมงดานะ
อ๋อ ผมนึกว่าพิมพ์แบบ The พิมพ์ The พิมพ์
อ๋อไม่ใช่ฮะ
เออ The พิมพ์นะ <laughs> อ่าวันนี้เรามีอะไรโฆษณาเอ้ยไม่ใช่อ่าสปอนเซอร์จาก
สปอนเซอร์คาวาอี้
จาก
King of Milk Tea นมกล้วยเกาหลีนะฮะ
เออ เราจะให้ออกเสียงเหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับผม
อ่าออกเสียงว่าไงครับพี่
อะไรนะ
ให้ให้คนที่โทรเข้ามาเนี่ยออกเสียงว่าไง
ก็เหมือนเดิมเลยฮะง่ายๆเลยคาวาอี้ King of Milk Tea
อ่า
มีเวลาสามสิบวินะฮะ
อ่าพูดได้กี่ครั้งวะ
อืมโอ้ยสามสิบวิมันน้อยไปเราใช้เวลาสามชั่วโมงในการพูดนะครับผมถึงเที่ยงคืนเลย
อ่า และทีนี้ก็จะออกข่าวนะครับ
ครับผม
ปากค้างฮะกรามค้างแล้วก็น้ำลายไปเลี้ยงคอทัน
ช็อกช็อกตายนะฮะเออ
โอเค
คาโทรศัพท์เลยทีเดียว
ไหนพี่พี่ลองสำเนียงให้น้องฟังสิน้องๆที่จะโทรมาเป็นไงเอาครับมึง
เอาสำเนียงอังกฤษนะ
อ่า
คาวาอี้ King of Milk Tea
มันอังกฤษตรงไหนพี่
เอาไม่เหมือนเหรอเอออย่าเลยเดี๋ยวน้ำลายจะกระเด็นใส่ไมค์นะฮะ
โอ้โหนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้พี่ฟังแบบเอ่อครั้งหนึ่งแล้วกัน test ครั้งหนึ่ง
อ้าวโอเค ได้ได้ได้
เราต้องออกเสียงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยพี่
ญี่ปุ่นครับ
Kawaii King of Milk Tea เนี่ย
yeah โอ้
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
คาวาอี้ King of Beauty แสดงว่าดูหนังญี่ปุ่นบ่อยนะฮะ
เออ อ๋อยา
เป็นแนว Japan X Animal แน่เลยนะฮะเออนะ
ผมไม่ไม่ผมไม่ต้อง X Animal พี่เอาแค่
เออฮะ
Japan School Girl ก็พอฮะ
School Girl แล้วก็ X Animal แถมท้ายด้วยนะฮะ <laughs> เออนะ
อ่าโอเคตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวนี้รับสายหน้าไมค์เช่นเคยนะฮะรับ
อ่ะ ผู้โชคดีสายแรก
ครับผม
จะเป็นใครครับไปดูกันครับ
อืม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลเฮ้ยพูดสิเฮ้ยที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมา
เออเหมือนเหมือนน้องเขาฟังรายการธรรมะอยู่นะฮะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงสวดนะฮะเออนะ
เออนะ สวัสดีใครครับเนี่ย
ลูกไก่ค่ะ
ลูกไก่
ลูกไก่นะฮะเมื่อวานกุ๊กไก่วันนี้ลูกไก่นะฮะ
เออ เออ ลูกไก่นะเป็นน้องของลูกไก่นะฮะ
อืม หาหากินหากินกับไก่เท่านี้แหละนะฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ภาวนาว่ามีคนชื่อข้าวมันไก่โทรมาแน่เลยนะฮะเออให้ตายเถอะอ่ะ
ครับ เออ
หนู
เออ
ลูกไก่เรียนที่ไหนลูก
วารินชำราบค่ะ
วาริชำราบไปแล้วนะเมื่อวานกู้ไก่ก็เรียน
เออเฮ้ยเมื่อวานกุ๊กไก่ก็เรียนวาลินเป็นน้องเป็นน้องของลูกไก่เชื่อผม
เออคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เป็นพี่สาวค่ะ
เป็นพี่สาวของลูกไก่
เป็นพี่สาว เขาชื่อลูกไก่ไหมหรอเมื่อวานกู้ไก่วันนี้ลูกไก่
เดี๋ยว กุ๊กไก่ลูกไก่เดี๋ยวเป็นพี่สาวของกุ๊กไก่
ค่ะ
ชื่อลูกไก่
จริงเหรอ เฮ้ยทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
ชื่อโคตรสิ้นคิดเลยวะ
เดี๋ยว
ชื่อแบบใกล้เคียงกันมากเวลาพ่อแม่ขี้เกียจเลือกเรียกเรียกเต็มเรียกไก่เฉยๆใครจะหันเนี่ย
คือ พ่อ แม่ชื่อกุ๊กไก่
เหรอ
ไม่รู้
พ่อชื่อไก่โต้ง
เออพ่อคือพ่อชื่อไก่แจ้อะไรมาแล้วหรือเปล่านะอ้าววันนี้เข้าใจกติกาดีหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เข้าใจค่ะ
อ่า
เข้าใจนะฮะคาวาอี้คิงออฟพีทีสามสิบวินะฮะ
อ่าฮะ
เออนะพร้อมยัง
พร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
<laughs>
นะเอาไม่เป็นไรมีเวลาถึงเที่ยงคืนนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะถ้าวันนี้ไม่พร้อมก็นะพรุ่งนี้ก็ได้เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนอีกหนึ่งวันนะฮะ
เออฮะ น้องเขาจะพักกินน้ำหรือเปล่าเนี่ยเออฮะ
เออพร้อมยังทำอะไรอยู่เนี่ย
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
พร้อมแล้วนะฮะอ่ะหนึ่งสองสามเริ่มครับ
เขาวิคิงออฟฟิชินเขาวิคิงอิงออฟฟิชินเขาวิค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 ิง เขาวิคิงออฟฟิชิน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 เขาวิคิง
หมดเวลา
โอ้โห
เออ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องน้องพูดอะไรวะ พูดซะชื่อสปอนเซอร์พี่เสียไปเลยพรุ่งนี้เขาต้องเปลี่ยนป้ายเป็นชื่อที่น้องเรียกเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมได้ยินแต่ว่าแมงหวีแมงหวี
อะไรของน้องเนี่ย
งูงี้งูงี้งูงี้
เอออ่ะแต่ถือว่าได้ได้ใจดีใจดีให้ให้ได้ได้กี่คำครับคุณก๊อฟครับ
ยี่สิบสี่คำครับผมโอ้โ
ยี่สิบ
ขอเสียง
ห
สี่คำนะฮะ
ปรบมือด้วยนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเรียกได้ว่า แพ้แพ้น้องนะเมื่อวาน
อ่าฮะ
น้องได้ยี่สิบห้านะครับ
แต่สำสำเนียงเดียวกับคนเมื่อวานได้เลยนะฮะเขางงงีงงีแต่เมื่อวานคนพูดรู้เรื่องกว่านี้นะฮะ
เออ
หนูกินแมงวันแมงหวี่แมงวันเป็นอาหารหรือเปล่าเนี่ย เออนะอ่ะมันได้ยี่สิบสี่คำนะจ๊ะ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
มั่นใจไหมฮะมั่นใจไหม
เออ
ไม่ค่ะ
ไม่นะฮะเออ
น้องน้องฟังอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ฟังค่ะ
ฟังนะฮะ
น้อง น้องไปกระชากคอด้วยได้หน่อยแท้อย่างงี้
เออนะ อ่ะถ้าสมมุติว่าได้ก็เตรียมตัวส่งชื่อนามสกุลจริงมาที่
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่สองสี่สองแปดหนึ่งแปดนะฮะ
ครับ
รอฟังรอลุ้นสายต่อไปด้วยว่าจะได้หรือเปล่านะจ๊ะ
ถ้าถ้าไม่ได้อะพี่
สมน้ำหน้าพูดอะไรงองแงงงองแงงรอเล่นถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามีให้เล่นกันอีก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
เออ
อีกอยู่นะฮะ
มีมาเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะ
ครับผม อือฮึ
เออแต่ถ้าได้เนี่ยฮะ
พี่เดี่ยว
ครับผม
พี่ก๊อฟ
ครับ
มีอะไรจะถาม
อ่า
ว่า
ระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเรา พี่จะเลือกใคร
มาแนว ดราม่า
คำถามประจำสัปดาห์
ว่า
อ่าฮะ
แต่ว่า เรารักเขาแต่เขาไม่รักเราและคนที่รักเราเราก็ไม่รักเขาอ่ะ
อ๋อคุณคุณเลือกใครอ่ะผมให้สิทธิ์คุณก่อนเลยครับคุณเป็นพี่ผม
เอออันอันนี้ความรู้สึกมันมันต้องถามตัวเองด้วยว่าชอบเป็นผู้ให้หรือผู้รับมากกว่ากันนะฮะเออนะ
อ่า เออพี่พี่ชอบรับนี่
ใช่ครับพี่ชอบรับนะแต่ว่าอีกฝ่ายนึงจะเป็นฝ่ายรุกนะฮะโอ้ยขี้ข้องเลยทีเดียวจะบ้าหรืออะไรไม่ใช่เกย์ไม่ใช่สวนทวารกัน
เออ เออ
เออนะ ไม่เออ
อืม
มันก็สุขคนละแบบนะ
ครับ
คือเรารักเขามันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงแต่ว่ามีคนมารักเรามันก็เป็นความสุขอีกหนึ่งรูปแบบอันนี้มันตอบยากอ่ะมันต้องถามตัวเองดีๆให้แน่ใจว่าอันไหนที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่ากัน
อือหือ อืม ใช่
เออนะอ่ะแล้วก๊อฟล่ะฮะ
ของผมก็ผมเลือกคนที่ผมรักครับผม
โหคนนี้แล้วถ้าเขาไม่ได้รักก๊อฟล่ะฮะ
ไม่เป็นไรครับผมก็ยืนยันจะรักเขาต่อไป
โอ้โห หล่อมากครับ โอ้โห
ตอนนี้เราเราอยู่ในรายการในช่วงพี่ชอตนะฮะ
พี่ชอตนะฮะอืม
อ่าตอนนี้อยู่กับคุณก๊อฟกับคุณเพียวนะฮะ
ใช่ฮะ
เราจะทำเสียงรอกันนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ซึ่งก็คือเอ่อถ้าเราได้รักรักใครสักคนเนี่ยผมว่าเรา
อือฮึ
อะไร
เลือกคนที่เรารักเขาเอาเอาเอาตีกันแล้วครับพี่กับน้องครับผม
เออ
เอาตีกันแล้วฮะ
อ่ะหนูจะพูดอะไรตะกี้
เออ
เอาเอาไปคุย
อ่ะโอเค
เขาเขาไม่สนใจพวกเราแล้วนะพี่
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าชนะเดี๋ยวก็ฟังวิทยุดีๆแล้วกันนะฮะ
เออ ยังไงโอ้โห
เออขอบคุณลูกไก่มากฮะเราที่คิดถึงลูกไก่ครับสวัสดีครับเออนะ
โอ้ ครับเอาไปไปไปเคลียร์กันก่อนนะฮะน้องเคลียร์กันก่อน
รีบ อ่ะรีบไปเคลียร์กันก่อนแล้วกันนะฮะจิกหัวตบกันแล้วถ่ายคลิปอัพลง Socialcam ด้วยแล้วกันนะฮะอยากเห็นอยากเห็น
เออ เออผมกำลังจะเข้าสู่โหมดหล่อของผมเลยนะฮะ
เออฮะโอ้โหมาตัดบทจะได้นะฮะ
หน้าหน้าแตกเลยครับอ่ะอีกสายหนึ่งแล้วกันครับจะเป็นใครนั้นไปลุ้นกันครับ
แหม ครับผม ฮัลโหลที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงชัดเจน
ใครครับเนี่ย
เนยค่ะ
เนย
เนยเนยประมาณนั้นแหละหรือว่าเนยรักโลก
เนยรักโลกค่ะ
เนยรักโลกนะฮะโอ้โหเห็นจินตนาการหน้าน้องออกเลยนะฮะแหม
โอ้ย ผมผม โอเคโอเคเดี๋ยวสำสำเนียงเหมือนคนสีเกตนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูหนูเรียนที่ไหนจ๊ะ
ที่เพียงแก้วพิทยาคม
เชียงแก้วพิทยานะฮะเอ้ยโรงเรียนเมื่อวานเลยนะเอ้ยเมื่อวานก็เป็นโรงเออเป็นสองสองโรงเรียนนี้เหมือนกันเลยนะฮะ
อื มเอ้ยเมื่อวานเมื่อวานก็สายสองนะ เป็นน้องกับคนชื่อเอ่ออันนั้นหรือเปล่าชื่ออะไรนะ
เออ
เป็นเพื่อนกับคนชื่อ
ชื่อบิว
ค่ะ
เออบิวบิว
เป็นเพื่อนกับคนชื่อบิว
เออเห็นบิวได้อิจฉาบิวอะดิ
เออผมว่าผมว่าถ้าน้องคนนี้ได้เนี่ยต้องไปกินด้วยกันแน่เลยเออ
เออฮะ ครับผม อืมจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะอ่ะฟังกติกาเข้าใจใช่ปะ
อืม ครับ อ่าฮะ
มั่นใจมากแค่ไหน
ห้า
มั่นใจแค่ไหน
สิบค่ะ
อะไรนะ
ห้าสิบห้าสิบ
เออมั่นใจว่าจะชนะไหม
มัน มัน
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เฮ้ย
ไม่อ่ะนั่นก็ไม่ต้องแข่งอ่ะรับสายต่อไปนะฮะเดี๋ยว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 ใจเย็นกูสาโทรติด
โอเค โอเคครับลาก่อนนะฮะ เฮ้ยนี่เออโทรติดเราต้องมั่นใจตัวเองสิพี่เนาะเออต้องพูดออกมาแน่นอกเลยทุบหน้าอกทีนึง
เออ ใช่ เออ อ่าฮะ
สู้อย่างเงี้ยเออ
นะทุเราปุ๊บแล้วก็ดีบ
เออ เฮ้ยพี่สิบ
อ่ะอ่ะ
สิบแปด
โอเคโอเคอ่ะลืมลืมไปที่พูดเมื่อสักครู่นี้โอเค
เออ อ่าเรารู้กติกาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า
สามสิบวินาที
สามสิบวินาทีเท่านั้น
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พี่ยังไม่พร้อมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออ
เออโอเคโอเคอ่ะหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ครับ
คิงออฟมิลทีควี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 ควีคิงออฟมิลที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 ควี
หมดเวลา
โอ้โห
โอ้โห พี่ได้ยินแต่เก้าอี้ King of Beauty เก้าอี้ King of Beauty เก้าอี้ King of Beauty อะไรของน้องเนี่ย พูดจะพูดเร็วไปไหน
โอ้โหน้อง
รัวมาก
น้องคนเมื่อกี้งี้งี้งี้
เอออันนี้ก็เก้าอี้เก้าอี้อยู่นั่นแหละนะฮะ
เออนะ
โอเคได้กี่คำครับ
เราไปลุ้นกันเลยดีกว่าฮะ
ครับผมอย่าบิ้วนานนะฮะเยี่ยวเหนียวหมดแล้วฮะตอนนี้
ตันเตร
ตัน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 
เดี๋ยวคนคนขับรถพูดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะน้องน้องอะไรนะ
ครับผม
เมื่อกี้น้องอะไรนะครับ ฮะ
น้องเนยค่ะ
น้องเนยประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละน้องเนยได้ไปทั้งหมดสามสิบคำกับอีก สามสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้โห
เฮ้ยวิละคำเลยเหรอ โอ้เจ๋งว่ะ สุดยอดเลย
เดี๋ยว กุ๊กกุ๊กไก่กับกับครอบครัวตระกูลไก่กำลังยุ้มหัวกันอยู่แล้ว
เออนะ คือว่าเอาเงินโทรไปซื้อกินดีกว่านะง่ายกว่านะฮะ
เดี๋ยวโอ้โหน้องดีใจกับน้องเนยด้วยนะครับ
ผมส่งชื่อจริงนามสกุลจริงมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่สองสี่สองแปดหนึ่งแปดด้วยนะฮะ
รวมทั้งชื่อพ่อชื่อแม่แล้วก็
ครับผมอันนั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะโทรไปจีบนะฮะ
อ่าฮะเมื่อวานนี้โทรไปหาน้องบิวแล้วนะครับ
ผมน้องบิวก็โทรคุยกันถึงตีสองเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่น้องบิวก็โทรมาต่อฮะ
อือฮึแล้วก็ไป Coffee Hall กันนะฮะ
เฮ้ยพี่เขาไม่ได้โฆษณากับเรา
เอาแล้วไปคาวาอี้กัน
เออไปคาวาอี้
ออฟมิลทีนะฮะ
แต่ผมอยากให้เขามาโฆษณานะเออเพราะผมจะได้กินเบียร์ฟรีอะไร
โอ้โห ไอ้นี่ เป้าหมายชัดเจนมาก
นะอ่ายินดีกับน้องเนยด้วยนะครับแล้วก็น้องบิวเพราะฉะนั้นเนี่ยมากินด้วยกันพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆลงในเพจคาวาอี้ด้วย
แล้วก็มาเพจ จี เก้าสิบสอง ด้วยนะฮะพวกเราจะได้แท็กให้คนอื่นไปลุมด่าน้องสองคนนะฮะเออล้อเล่นล้อเล่น
แต่สองร้อยกินสองคนเนี่ยมันเยอะไปนะ
เยอะไปนะชวนพี่ได้นะ
ไปสี่คนหารลงตัวไงคนละห้าสิบบาท
ยอมลารายการไปกินด้วยเลยนะฮะ
เพราะว่ามันมันอร่อยจริงๆครับอร่อยจริง
อะไรนะ ฮัลโหล
ไปแล้ว
เอออ่ะโอเคขอบคุณ
ดีใจจนพูดไม่ออกเขาเรียก
เออฮะ ขอบคุณน้องอะไรวะลืมน้องเนยน้องเนย
เออน้องเนยเอ้ยเดี๋ยวน้องเนยเมื่อกี้ลืมขอเพลง
เอออ่ะน้องน้องเนยอยากฟังเพลงอะไรส่งท้ายวันนี้ครับ
ตัวเบาๆค่ะ
ตัวเบา
ๆนะฮะ
อ่าเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมขอให้เอ่อน้องลูกไก่
ลูกไก่นะฮะ
ลืมขอเพลงเพราะฉะนั้นให้น้องเนยขอให้น้องลูกไก่เลยแล้วกันนะ
เออฮะลูกไก่อยากฟังเพลงฉันรักผัวเขาอะไรครับเออนะ
มันไม่ใช่นะพี่อย่างเงี้ย
กับเพลงไทยเธอคืนมาอะไรประมาณนั้น
น้อนชาเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่พี่
มีเหรอ
เออนะอ่ะน้องน้องเนยขอเพลงอะไรให้เอ่อน้องลูกไก่ครับเพื่อปลอบใจน้องลูกไก่นะฮะ
รักแท้ในใจเธอค่ะ
โอ้โห เตรียมเพลงมาพร้อมอย่างนี้จะไม่ให้ก็ไม่ได้นะครับ
อ่าฮะ
อย่าลืมส่งชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะฮะมาที่สี่สองสี่สองแปดหนึ่งแปด
ครับผม
นะครับ
อ่า
แล้วไปอร่อยกับ Kawaii King of Milk Tea ครับ
ครับผมขอขอบคุณน้องเนยมากฮะเราจะคิดถึงเนยนะครับ
อ่า ขอบคุณนะครับ ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเออน่าแสดงความยินดีด้วยนะฮะเล่นง่ายๆได้กินฟรีๆนะฮะกับ
อ่า
Kawaii King of Milk Tea นมกล้วยเกาหลีเนี่ย
นมกล้วยเกาหลีนะฮะ
มีนมกล้วยมีชานมนะฮะแล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายให้เลือกลิ้มลองกันตอนนี้มีสองสาขาแล้วนะฮะสาขาแรกก็อยู่ที่เออหน้ามอ
เออนะ อือฮึ
นะครับผมหน้าหน้ามอจุฬานะฮะอยู่กรุงเทพ
เออ ไม่ใช่แล้วพี่โอ้โห
ไกลไกลไป หน้ามออุบลเออนะแล้วก็สาขาที่สองก็ตรงข้ามกับ
หน้ามออุบลนะครับเออ อ่า
ซอยสแตนดาร์ดนะฮะอืม
เออเรียกได้ว่าถ้ามาจากทางนาลีนะครับเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ
ครับผม
แยกแรกอย่าเพิ่งเลี้ยวนะฮะ
อ่าฮะ
แยกสองปุ๊บ เลี้ยวเลยนะ ตรงไปประมาณ
เดี๋ยว
สองร้อยแปดสิบห้าจุดหก เมตร
โอ้โหไอ้นี่เป๊ะไอ้นี่เป๊ะมาก
ใช่ผมไปวัดมาแล้วครับ
เออไปวัดทำบุญเหรอฮะ
จะเห็นร้านอ่า ไปไม่ใช่ครับพี่
เอาก็บอกไปวัดนึกว่าไปทำบุญ
เออ ร้านอยู่ทางขวามือนะร้านร้านสวยมากร้านสวยมาก
ร้านอยู่ทางขวาครับผมอ่าฮะ
เป็น เอ่อ เป็นตึก เออ
สีเหลืองครับเป็นสีเหลืองใช่แต่งสีเหลืองเป็นพันธมิตรนะฮะครับผมใส่เสื้อแดงเข้าไม่ได้นะฮะเขาจะไล่ออกไม่ใช่นะฮะสีเหลืองสไตล์คาวาอี้
ร้านเบิ่มเลย ร้านเบิ่มเลยนะฮะ รับรองว่า เออฮะ
มีพงมีพ็อปให้ถ่ายรูปกันด้วยนะฮะ
ใช่ ถ้า ถ้าถ้าไม่แอปเบลเข้าไม่ได้นะครับ
อืม
ต้องทำหน้าแอปเบลด้วยนะฮะ
ครับผม อ่าฮะโอ้ยแอปเบลนี่พี่ถนัดเลยนะฮิโยมิฮิโยมินะฮะ
อ่า เอ้ยพี่น้องเขาขอเพลงอะไรนะ เพลงที่สอง
ชิบหายแล้วไงรักแท้ในใจเธอ
เออโอ้ยพี่ความจำดีว่ะอันที่จริงผมรู้อยู่ผมเทสพี่เฉยๆ
เออ อือฮึ
อือฮึ
เออนะเขาบอกว่าพี่เพียวรับก๊อปลุกนะฮะเอ้า
ไม่เอ้ยเอ้ย
จะบ้าหรือไร
เออ จะบ้าเหรอเออ
เออฮะ
อย่า อย่า อย่าดักทางถูกกันสิตัวเอง
ใช่ดิเฮ้ย
นะเฮ้ย
เราเขินนะเนี่ย
โอ้นะ
เราสาทำเป็นจีบสาวใหญ่บังหน้า
เออนะเออ
อืม มารู้ได้ไงอ่ะว่าเราเป็นแนวนี้อ่ะ
อ่ะพี่ขอขอขอบคุณกับ Kawaii King of Milk Tea ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปฟัง
ครับผมโหสำเนียงสำเนียงหน้าหมันไส้มากหน้าเตะตัดขาเหลือเกินนะฮะอ่ะโอเค
อ่ะขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนก๊อฟมาตลอดนะฮะสี่ชั่วโมงเต็ม
ครับผม
และช่วงต่อไปพบกับ ดีเจ เพียววี่นะครับวันนี้
ครับ
ดีเจก๊อฟลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับ
หลับฝันดีนะฮะ หลับตอนนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องฟัง
ยังยังยังอย่าเพิ่งนอนจนกว่าจะเที่ยงคืนสิเฮ้ยอยู่ฟังกันก่อน
อ่ะอยู่เป็นเพื่อนพี่เพียววี่ด้วยนะครับ เอ้ยพี่ผมลืมอ่านข้อความเมื่อกี้นี่น้องเขาเพิ่งส่งเข้ามาจาก
โอเค
สองศูนย์เจ็ดเก้าคิดถึงพี่ก๊อฟอ่ะเมื่อวานอ่ะเจอผีตัวเป็นๆเลยอ่ะ
ครับ สมน้ำหน้าเว้ย
เออเจอ
ทำไมไม่ถ่ายรูปคู่กับผีลง Facebook มาให้แท็กมาให้ดูด้วยล่ะ
เอ อ ใส่ชุดสีขาวผมยาวยืนอยู่หน้าห้องน้ำที่สุนีชั้นสี่
โอ้โหนะเห็นตัวเป็นขนาดนั้นนะฮะ
เออฮะ
นะทีหลังก็ถ่ายรูปคู่มาเลยนะฮะ
หืมถ้าผมเจอผมผมยาวๆขาวๆสวยๆอย่างนี้นะ
อือฮึ
อืมทำไมถึงเออทำไมถึงมาสาย
จับทำเมียเลยไหมครับ เออ เออ
เอาโอเคแล้วกันเดี๋ยวจะกินเวลาไปมากกว่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม
ครับผม